แก้มปูแน่
คนหล่อคนหล่อโอ้
เอานี่
สุดยอด
ซื้อไปจะไปโรงเรียนนี่
โอ้ได้เงินได้เงินได้เงิน
มีเงินหลายเด้อ
ครับนี่ลูก
หมูอ้วน หมูอ้วนหมูแม่นหมาอ้วนหมูอ้วน เปิดให้ปู่หน่อยเด้อ
เอายาเรียก
ปู่ได้เงินหลายได้ปู่ส่งมาให้ซื้อขนมเด้อ
กี่บาท
ไว้500
ครับเดี๋ยวลูก
ให้ปู่ได้เงินหลายก้อนปู่ส่งมาให้
เอาโทรศัพท์ให้ดีกว่า
โทรศัพท์ให้ใหญ่จะน้อยก่อน
คุณบอก
เดี๋ยวไปเอาเงินแป๊บนึง
แม่วันเกิดบอลน่ะ
ไปฮอดบ้านนี่ก็ลูกก็กลับมาแล้วลูกก็เมื่อสารคามมาลูกก็สิมาแบกช่วงเวลาที่เราลูกบ่ได้นอนอยู่เฮือน
ไป
ลูกบ่ค้างเวลาก็กลับมาลบมาอีก ไปนั่งรถเล่นซื่อ
ไปนั่งรถเล่นซื้อลูกเลย ปู่กอดจะน้อยเลยมา คิดฮอดดิ
ครูว่าจังไหน
หมูอ้วนคือหมา มาน้อยคือหมูอ้วนเนี่ย
ไปบอกคุณครู
เป็นกรณีพิเศษเนาะได้เลิกก่อนหมู่
โอ้คนพิเศษเขาเว้า
หากันเลยเมื่อเลยเอานมมาแล้วก็มาเลย
คนพิเศษ
หาคู่ใดหาคู่นี้บ่
แขกคุณนิดว่า อันน้องบอลน่ะ ลูกน้องนิ้งน่ะเรียนหนังสือเก่งกว่าแม่มัน
บ่ยันหอดลูก
ผู้
ครับ
ไอ้อย่างลูกเห็นบ่
บอ
อันนี้
ทุเรียน
เดี๋ยวค่อยกิ
โอ้โหโอ้
มาแกะอยู่นี่
กินมื้อแลง
โอ้ยกินลูก
มาปู่กอดเลย
กินแล้วยายแขก
กินบ่
กิโลเท่าไหร่บอลบ่หูเพราะบอลไม่ลงไปเบิ่ง
บ่
แปรงฟัน
แม่ซื้อมาให้บอลแม่บ่ได้กิน
ไม่แปลกี่ขั้นไป
ว้าย
ไปหาลุงอัดด้วยหาพาลุงอัดด้วยปู่ลุงอัดด้วยปู่
ว่าจะมาขอเบี้ยให้ เอาแม่
เอา
บอกก็ไม่เฝ้าของครูเมื่อเปื้อว่าข้ามบุญ
บอ
ไปเป่าไก่
ไปหาลุงอัดด้วยฮะปู่ลุงอัดอยู่ปู่
เสาป่าย
สาวป่ายอยู่สาวป่าย
ป่ายป่าย
สาวป่ายห้อยไปขอให้ไอ้อ้นหมู่บ้านหมู่พวกหมู่บ้านนี่ก็สาวป่ายเด้ ชื่อว่าป่ายเพื่อน
ไปอยู่สารคามลูก
ป่ายสารคาม
อันนี้ปลายบรรลัด
ไปขอให้อ้นหมู่บ้านนี่ชื่อว่าป่ายเพื่อน
เลย
5 เดือนกว่า
5 เดือนกว่าแล้ว6 7 8 9
มาเร็วขี่ฮอดเร็ว
โอ้ละคืออย่างนั้นซุมื้อนี้สิเลี้ยงลูก
เด้อ
โอ้ย
แปดสมัยผู้เดียวก็บ่แห้งแล้วบัด
แฝดผู้หญิงสองคนใส่
ไปถ้าซื้อโทรศัพท์
บ่เออเดี๋ยวปู่ส่งมาให้เดี๋ยวปู่ส่งมาให้
ข้างแม่แม่จะแม่
เดี๋ยวปู่ได้หลายก่อนเด้อปู่ส่งมาให้เด้อ
แล้วมันคือขายหมูนี่เอง
เสือ
แม่แม่เนี่ย
เชื่อจาก
จับมือ
จับมือกับปูเลยเร็ว
เดี๋ยวจับ
จับมือเออจับมือโอเค
โอเค
เดี๋ยวปู่ส่งมาให้ค่าสะสม ซื้อโทรศัพท์